มันปล่อยไม่ได้ไง
ครูตกลงคบกับพี่นีได้ไง อันนี้เดี๋ยววันไหนที่เราทำ YouTube หรือมีคนที่มาถ่าย YouTube จริงๆ เดี๋ยวเราจะมาอัด เอามาทำคลิปดีกว่า
เป็นเรื่องมันราว
เป็นเรื่องเป็นราวเลยดีกว่าว่ามันมีไปมายังไงเพราะว่า
มันมีที่มานะทุกคน
มันมีที่มาแล้วทุกคนอ่ะ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้
ไม่ใช่ว่าจะแบบอยู่ดีๆขอนะมีที่มา
มันอาจจะไม่ได้แบบ เลิศหรูหรือมันจะแบบเซอร์ไพรส์นะมันไม่ใช่แบบ ไม่ได้มีแบบขนาดนั้นแต่ก็คือ ทุกอย่างที่ทำมันออกมาจากใจ ทุกคำพูด ทุกอย่างอ่ะ
มัน
มัน
ก็แบบ
ในใจล้วนๆอ่ะมันใช้กับมันจริงใจอ่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบ
ทุกอย่างมันออกมาจากความรู้สึกความรักหมดเลย
ใช่มันออกมาจากความรู้สึกความรักหมดเลยเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นต้อง
มันเป็นความรักจริงๆนะ
พี่เนเชื่อไหมว่าพี่เนเขาไม่ใช่ผู้ชายที่อ่อนหวานนะเขาไม่ได้ผู้ชายที่โรแมนติกนะคะ เขาเป็นผู้ชายที่ขรึมแต่ถ้าใครรู้จักเขาดีๆอ่ะ
ไม่มีตัวไทยไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มีเซอร์ไพรส์เขาใครรู้จักเขาดีจะรู้ว่าเขาอยู่ได้แล้วเขาอุ่นเขาเป็นกันเองเขาทำให้ทุกคนยิ้มหัวเราะได้อันนี้คือเรื่องจริงแต่เขาไม่ใช่ผู้ชายที่แบบ ต้องซื้อดอกไม้ให้นะต้องโรแมนติกนะ
คือเป็นผู้ชายสนุกมากผู้ชายสนุกแต่ว่าไม่
ไม่โรแมนติก ไม่โรแมนติกเขาไม่ใช่ผู้ชายที่ไม่หวานไม่หวาน
หวานไม่หวานอย่างแรง แต่เขาเป็นคนที่ไม่พูดไม่
ไม่พูดมากไม่พูด
เขาเรียกว่าไม่ขี้ปาก
ไม่คิดปากไม่พูดมาก
เขาจะทำเขาเน้นทำเลย
การกระทำคือเขานิสัยดีมากเลยนะใครรู้จักจริงๆอ่ะถ้าไม่ตัดสินกันแค่15 วิอ่ะจะรู้เองว่าเขาเป็นคนยังไงแต่สำหรับหนูอ่ะเขาโอเคนะเขาโอเคมาก
และสำหรับทุกคนเพื่อนๆพี่นะ
ใช่สำหรับทุกคนที่อยู่ด้วยกับเขาจนตอนเนี้ยโอเคมากจาก
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะ
เหมือนจากที่แป้งพี่พลอยก็เคยบอกนะว่าไม่เคยชอบพี่เนนะมาก่อน
เรื่องพี่ดอยใช่ ใช่ไม่ชอบเลย
แต่เหมือนเขามาได้สัมผัสพี่เนเองอ่ะเขาสนิทกับพี่เนมากกว่าตอนนี้สนิทมากกว่าพี่จอยอีกตอนเนี้ยพี่เนกับพี่แป้งพี่พลอยอ่ะ
เขางงเงงงงเงงจน
เขาไปด้วยกันได้อ่ะเขาแบบเขาเป็น
เขาไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยเขาเป็นเพื่อนกันแบบสนิทเป็นสนิทแบบเพื่อนเลยอ่ะ
เขามันไม่ได้ พ่อหวินว่าอะไรนะ ไม่บอกดีกว่าพี่เบิร์ด
ทุกวันนี้พี่จอยก็ยังไม่รู้
นะคะ ยกนี้ คนน้อยพูดน้อยต่อยหนัก ใช่ เนไปกันใหญ่สันพี่บอยพิมพ์มาเดี๋ยวก็ดีดจิ๋มเลยนี่พี่บอยไม่น่ารักเลย
จิมบีนะ
พี่บอย107หรือพี่บอย65พี่บอย107หรือ65หรือพี่บอยอะไรนะ ไอ
พี่บอยหัวไต
หัวใจเหรอหรือสุราษฎร์
พี่บอยว่าไต
พี่บอยหัวไส้อะ หัวไส้หัวไส้
หัวไต
โอ้โห
แล้วก็พี่บอยสุราษฎร์ด้วย
พี่บอย
พี่บอยหาใหญ่
รักไม่ต้องพูดมากเลยค่ะใช่
ดูเอาทุกคนเห็น
การกระทำสำคัญกว่าคำพูดแต่บางคน
ได้ออกจากห้องนี้ไปแล้วพี่บอยยังอยู่นะ
แต่ คือทุกคนบางคนคือเราอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิป คนอื่นจะไม่เห็นว่าพวกเราอยู่กันยังไง แต่ว่าพี่นีเป็นคนหนึ่งที่แบบดูแลดีนะ หนูมันจะมีช่วงหนูปวดประจำเดือนน่ะจำได้ไหมคือเขา
ไม่
เขาจะเป็นแบบเขาเป็นห่วงมากเลยนะเขาจะต้มน้ำให้ใส่ขวดหาผ้าแบบ
แล้ว
หายงหายาอีกเขาเป็นห่วงเขาไม่
ทำไม่เป็นนะแต่พยายาม
ใช่เขาทำไม่เป็นทั้งที่เหมือนเขาไม่น่าเคยทำด้วยซ้ำ แต่เขาก็บอกว่าเขาเคยประคบตอนที่เขาซ้อมมวยแล้วเขาปวดขาขาบวมเขาเอาน้ำใส่ขวดเพราะว่าที่เนี่ยมันไม่มีถุงประคบร้อนแต่หนูจะชอบปวดประจำเดือนเขาต้มน้ำมา เขาต้มน้ำใส่ขวดแก้วทุกคนเขาไปต้มน้ำอ่ะ ใส่ขวดเทใส่ขวดแก้วแล้วหาผ้าหายาให้กินแล้วเขาก็ไม่แบบไม่ไปไหนไม่ทำอะไรคือเป็นห่วงคือเขาก็แบบเอ้ยเดี๋ยว เนี่ยนะพี่อยู่ข้างล่างมีอะไรคือรีบบอกนะถ้าปวดมากไปโรงพยาบาลนะอะไรประมาณเนี้ย แต่หนูก็ไม่เคยได้ไปโรงพยาบาลหรอก
มีแต่พี่จอยเนี่ยเมาอยู่คนเดียว
นี่พี่ต่อยกับพี่เน แต่หนูไม่อยากไปหรอกนะ
เดี๋ยวทำฮะ
ใช่ เดี๋ยวให้ครูทำคอนเทนต์ครูเบียร์ไม่ได้ฝึกรอดอหรอคะ ปีนี้งดการฝึกนะคะยกเลิกการฝึกเพราะว่าอย่างที่บอกสถานการณ์โควิดปีนี้นะคะ มันไม่ได้ลดลงมันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะเขาก็เลยยกเลิกการฝึกแล้วเป็นปีหน้านะคะ เป็นปีหน้าแทน อยากให้ครูทำ YouTube ได้ครับอีก4 นาทีแล้วครับได้ครับ
ให้กูเสียวันนี้แหละ ตรงนี้มีไหม
อยากให้ทุกคนคุยมากเลย FC จากโคราชขอบคุณค่ะมุมน่ารักพี่มีเยอะใช่แต่พวกเราไม่ได้ถ่ายลงที่ถ่ายลงคือแบบง้องแง้งถ่ายตลกตลกอะนะแต่เขาก็อย่างที่บอกเขามีมุมน่ารักนะแต่อย่างที่บอกเลยเขาไม่ได้ผู้ชายที่อ่อนหวานไง
อุ้ยว่าแต่นี่ไง
นั่นแหละ คือมันเป็นทรงมันเป็นสไตล์นั้นอยู่แล้ว
อย่าไปบอกเขานะว่าชมเดี๋ยวเขาได้ใจ
อย่าไปบอกเขานะว่าหนูชมเดี๋ยวเขาได้ใจ นะคะอย่าไปบอกเขาอย่าเอาคลิปไปลงนะเดี๋ยวเขาได้ใจ
แล้วเขาเป็นคนที่ใส่ใจทุกคนเขาฟังแล้วเขาจำแล้วเขาเอามาคิดแล้วเขาไม่พูดเขาไม่ถาม
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วเขาจะแบบช่วยเหลือเองโดยที่ว่า ไม่ถามไม่บอกอ่ะ
ใช่
จริงเป็นคนที่ไม่เคยเห็นใครใส่ใจขนาดนี้เก็บรายละเอียดสุดๆเก็บรายละเอียดสุดๆทุกคนนะทุกคนด้วยนะ
ใครสัมผัสจะรักเอง ใช่ใครสัมผัสจะรักเองจริงๆหนูไม่อยาก ให้ใครไม่ว่าจะใครไม่ว่าแค่ไม่ใช่แค่พี่นีนะ ไม่อยากให้ทุกคนมองใครแค่เขาตัดคลิปหรือคนอื่นตัดคลิปไปแค่15 วินาทีแล้วตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดี ว่าเขาเป็นคนปากไม่ดีว่าเขาเป็นคนเลวในบางมุมที่คุณยังไม่เคยสัมผัสเขาอ่ะคุณกลับตัดสินใจ
กี่ตีสองได้
แบบ ตัดสินใจว่าเขาเป็นคนไม่ดีแล้วอ่ะ คือบางครั้งบางคนแค่อาจจะมีแค่ทิฐิ อาจจะอคติกับเขาแค่นั้นเองแล้วไปแบบไปเม้นไปอะไรไม่ดี อันนี้เราไม่ได้ว่าเราห้ามความคิดใครไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับพวกเราจริงๆไม่ได้มีอะไรเลยและอย่างที่บอก
ลองสัมผัสก่อน
ไอ้เรื่องอะไรองค์แอฟคือใคร มันดูออกใครเป็นยังไงอ่ะเขาดูออกคือจริงๆแล้วจะบอกว่า ไปถามใคร อะไรนะคะบริเวณอยู่กับหนูหนูเป็นคนกระตุกกระตากยังไงหนูก็เป็นคนกระตุกกระตากผ่านแต่แรกๆทำไมหนูถึงแบบ ไม่ค่อยกล้าเข้าใจสุขุมคือเราไม่ได้สนิทกันเราไม่กล้าแม้จะคุยกันด้วยซ้ำนะคะเราแบบต้องตีตัวแบบทำตัวให้มันอันนี้ก่อนใช่ให้เกียรติก่อนพอเราสนิทแล้วโอเคเราคุยกันได้เราหยอกกันได้
สุขุม เพราะเรายังไม่สนิทกัน ให้เกียรติก่อน แล้วก็มานั่ง พอเราสนิทกันแล้วเราก็มานั่งตั้งวง
ใช่แล้วก็นั่งนวนแล้วก็คุยแล้วก็หยอกกันไอ้นั่นคือ
ไม่วงไพ่
นะอย่าตัดสินใครเพียงเพราะคุณดูคลิปแค่15วิหรือ20วิที่หลายๆคนตัดไป มันอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดหรือคุณอาจจะ
เพราะเขายังไม่เห็นเรื่องราวทั้งหมด
ใช่คุณยังไม่ได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดเมื่อก่อนพ่อยอมรับแต่ตอนนี้พ่อรักหัวใจแล้วขอบคุณนะคะพ่อ
ใช่ใช่ใช่มีหลายคนเป็นแบบนี้เลย
รู้ไหมว่ามีหลายคนเป็นเหมือนพ่อ
ไปเจอเลยมีการบล็อกแล้วปลดบล็อกด้วยก็มี
ใช่ มีการบล็อกและปลดบล็อกก็มี แต่อย่างหนูอะไปถามใครก็ได้
คืออยากเอารถเข้าบ้านอะได้ไหมอะมันเพิ่งไปล้างมาแล้วมันโดนน้ำค้างอะ เล่นมอไซค์ได้ไหมอะ มันโดนน้ำค้างไง
ยอมรับนะเมื่อก่อนไม่เคยชอบเลยพอ ตอนนี้ปักหัวปักหัวปั๊ม
เข้าใจไหม เข้าใจ แล้วไม่ได้โทษคนที่ไม่ชอบด้วยเข้าใจเพราะว่า
ยิ่งกว่าผัวตัวเอง ใช่เราไม่ได้โทษใครไม่อยู่บ้านในเบียร์คือไม่รู้หรอกใช่ เราไม่ได้โทษใครหรอกคือเราห้ามใครไม่ได้
ไปค่ะล้างจาน
เราห้ามใครไม่ได้ด้วย พี่เนเป็นคนที่ ทุกคนต้องเลยสัมผัสเองใครถ้าเขาไม่รู้จักใครเขาจะนั่งสังเกตนะอันดับแรกว่าคุยได้ไหมคุยได้ไม่ได้เข้าหาได้ไม่ได้เขาจะเป็นคนอย่างนี้
เขานั่งดู เล่นได้ด้วยไหม
เล่นได้ด้วยไหมเขาจะนั่งงี้เขาจะแบบใส่หูฟังข้างนึงคือสไตล์เขา คือหูฟังข้างเดียวเพราะคือ
แต่คิด
เขาคิด
สมองคิดนะ
ใช่เขานั่งมองเขาจะนั่งมองแต่เขาจะเงียบ
อย่าลนนะอย่าลน
แต่ถ้าเมื่อไหร่ใครเข้าหาเขาแบบรู้สึกว่าเข้าไปได้ คุยแบบเปิดเพลงให้ฟังแบบนั่งชนแก้วนั่งร่วมวงแล้วคุยกันแบบมีความสุขได้เลยนะ จริง ติดตามตั้งแต่ครูไม่รู้จักในหัวจริงไหมคะ เดี๋ยวไปดูพี่จอยล้างจานดีกว่า อันนี้มันเก็บยังไงวะ โอ้เก็บไม่เป็นจริง ลำบากมาก เดี๋ยวพี่จอยล้างจานนะคะดูพี่จอยล้างจาน อันนี้ทุกคนรู้ไหม ถึง ยอมรับว่าบางครั้งพวกเราก็มีโกรธมีงอนกันแต่ว่าสุดท้ายอ่ะพวกเราก็ยังจะทำกับข้าวให้กินหรือว่าเหลือข้าวไว้ให้อันนี้คือเรื่องจริงเนี่ยสังเกตจากตรงนี้เลย มันไม่ได้แบ่ง
ไม่คุยกันนะแต่ว่า
มัน ไม่คุยแต่ก็คือ
แต่ตั้งข้าวไว้ให้กิน
มีข้าวหาข้าวหาน้ำไม่กินคือ มันไม่ได้เป็นอะไรหรอกคือแบบ งอนแค่ไหนก็คนในครอบครัวน่ะนะแบบ
เหมือนแม่กับลูกอะไรก็
ก็ยังสงสารน่ะ ก็ยังสงสารน่ะก็ยังต้องหาข้าวหาน้ำไม่กินน่ะอย่างเนี้ยก็เอาปูไว้ให้อ่ะเนี่ยกงแกงก็คือแบ่งไว้ให้ในหม้อหมดแล้วเนี่ยปูแบ่งไว้สองอัน
กลับมาก็คือได้กินข้าว
กลับมาก็คือได้กิน
กินเสร็จก็คือ
กินเสร็จก็คือพี่จอยล้างจาน
พี่จอยล้างจานต่อไม่มีอะไรมาขนาดวันนี้จอยกินก๋วยเตี๋ยวคนแรกใช่ไหมจอยกินเสร็จอ่ะ
พี่เน
จอยจะไป ล้างรถหรือทำอะไรสักอย่างแล้วนี่เขากินหลังก็เลยบอกว่าเน่เดี๋ยวพี่ฝากล้างด้วยนะ
กินสุดท้าย
อ่ะจอยก็ออกไปจอยกลับมาปุ๊บมีทั้งถ้วยนี่แล้วก็มีทั้งถ้วยจอย นี่ถ้าพูดถ้าเขาได้ยินเขาก็จะบอกว่าพี่จอยเต้นในขี้บริตายนี่ อ่ะ
สไตล์เขาอ่ะ
พี่จอยก็บ่นนะแต่พี่จอยก็ทำนั้นเนี่ยแบบนี้บ่นแล้วก็มือก็ล้างไป บ่นไปแล้วก็ล้างไปเก็บไปล้างไป ขนาดบอกว่าเมื่อคืนก็กินเบียร์สองคนพี่ปอนบอกตื่นเช้ามาเก็บต้องเก็บนะพี่ไม่เก็บให้นะ ให้เรียบร้อยนะพี่ไม่เก็บตามหลังนะอ่ะสุดท้ายก็
สุดท้ายก็เลยเก็บตามหลังเหมือนเดิม
ไม่รู้พูดทำไมเหมือนกันเหนื่อยแล้วเนี่ย บ่น
เป็นคนอื่นอยู่ที่หาของหาห้ามเจ้ากินนัวเสียตะเลียนเจ้าฟังเจ้ามึงคือข่อยไว้เด้อว่า เจ้าสิไปไสมาไสผู้ข่อยก็ยังมีกับเขาไว้ให้เจ้ากินที่บ้าน ถึงคุณยายกลับ 11 โมงเราก็มีกับข้าวรอคุณ
ตัวเราที่เสร็จตัวอีกมีอะไร สีส้ม
อันไหนอ่ะ
ช่วยดีว่าเป็นหนึ่ง อันสีส้มๆนะอันสีฟ้ามันคืออะไร แผ่นเดียวพอแผ่นเดียวพอรู้เบื้อง
อะไรนะ อันนี้อ่ะแม่ซื้อมาเหรอ
มาเป็น
เนี่ย เอาไม่ได้ซื้อของพี่ดำเหรอ
มันหมดอ่ะมันไม่มีอ่ะ
อ่ะ
ไม่ฝ่ายอยากกิน แล้วจะแก้วจานคือไม่ใช่สองใบนะ3 4 5 6 7 8ล้างแก้วทีละ8 ใบ นึกว่าอยู่แบบนึกว่าแบบอยู่ครอบครัวใหญ่ ล้างแก้วที8 ใบ 7 ใบ Nice to meet you Nice to meet you too ค่ะ
เรียบ หนูเป็นคนดีแล้วแม่
รอหัวเน่4 ทุ่มแล้วโอ้ยทุกคน ได้การรันเช็คบิล ไม่ใช่4 ทุ่มถึงบ้านนะ4 ทุ่มออกจากร้าน4 ทุ่ม
ก็ประมาณ4 ทุ่มครึ่ง
ให้เขาหน่อย4 ทุ่มครึ่ง ขับรถหน่อย15 นาที
อย่ามาเว่าคันบ่จริงใจ
ตอนอุตส่าห์ทำห้องเล็กไว้ใช่ไหม ติดแอร์ซื้อเตียงซื้อที่นอนเรียบร้อยสรุป เห็นเมื่อเช้าเขาก็นอนกันตรงโซฟาอีกแล้วอ่ะ แต่เราล้างจานเสร็จเราจะลงแล้วนะ อะไรอะดูของ อามาเราคนโบจริงใจ มุตยา เดี๋ยวเขามาเขาก็ต้องหิวข้าวเลยเดี๋ยวเขาจะกินกันอีกรอบหนึ่ง เพื่อก่อน เจอกันลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน
เหมือนพี่แม็กเลยไม่เคยอยู่ห้องเลยอ้าว
เอา
เย่
นี่อยู่ตลอด
เรียกนะ
เพิ่ง ลงก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่นะคะ
พี่โม ไม่อยากเลยเจ๊
ขอบคุณมากๆขอบคุณวันนี้เป็นไลฟ์วันแรกแล้วขอบคุณทุกคนที่เปย์จอยด้วยนะคะขอบคุณน้องแพรวน้องเนยแอดมินขอบคุณพี่นกและขอบคุณพ่อขอบคุณน้องซ่าขอบคุณหนูเป็นขอบคุณทุกๆคนเลยที่เปย์นะขอบคุณพี่เปิ้ลขอบคุณเนี่ย
แล้วดามี่เล่นเลยสิ
จอยอ่านจอยดูหมดเลยเนี่ยจอยมาดูหมดเลยว่าใครเปย์บ้างจอยมาเลื่อนดูขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้ฝันดีนะคะ บ๊ายบายครับรักนะคะ ขอรอน
ไอสัตว์
โอ้ย
มึงตีไหม
เป็นร้อยปีอะไร
เบียร์
เอาเวียนนั่งอยู่ใน
เราต้องแคปไหมหรืออะไรไหมหรือว่าเราลงได้เลย
แคปเลยแคปลงเสร็จมันได้อะไรได้อะไร
เก็บ
มึงอ่ะ
แคปตรงไหนมันดูให้พี่หน่อย
เดี๋ยวมึงอย่ามาพูดดิโง่
ไม่มีใครอมมีใครอมไหม
เป็นพ่อน้องแต่มานั่งอยู่ตรงนี้แม่กูนี่
โอเค